จากสงครามยูเครนไปสู่อีกจุดอีกพื้นที่ครับที่เป็นจุดเปราะบางแล้วก็เป็นเรื่องที่เราเกาะติดอย่างใกล้เช่นกันก็คือสถานการณ์ ที่คาบสมุทรเกาหลีที่ถือได้ว่าดุเดือดไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าในที่สุดสิ่งที่หลายฝ่ายคาดการณ์แล้วก็เป็นสิ่งที่เรารายงานไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เกิดขึ้นจริงทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เกาหลีเหนือระเบิดถนนตัดเส้นทางรถไฟที่เป็นเส้นทางที่เชื่อมระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้หรือเรื่องที่มีการคาดการณ์กันว่าเดี๋ยวเกาหลีเหนือก็คงจะมีการแก้ไขเนื้อหาเนื้อความในรัฐธรรมนูญ เพื่อประกาศนิยามให้เกาหลีใต้เป็นชาติที่เป็นศัตรูของเกาหลีเหนืออย่างแท้จริงเรื่องพวกนี้เราพูดมาแล้วเมื่อสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนและเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นจริงแล้วในวันนี้นะครับโดยในวันนี้คือวันที่สิบเจ็ดตุลาคมเนี่ยนะครับสื่อทางการเกาหลีเหนือได้ประกาศเรื่องนี้อย่างเป็นทางการแล้วครับโดยยืนยันว่าสภาเกาหลีเหนือได้แก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นไปตามที่นายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือปรารถนาแล้วด้วยการประกาศให้เกาหลีใต้เป็นชาติศัตรูของเกาหลีเหนือซึ่งจะมีความหมายที่แทบจะปิดทางการรวมชาติระหว่างสองเกาหลีไปในตัวนะครับความเคลื่อนไหวที่ทางการเกาหลีเหนือปล่อยออกมาในช่วงไล่เลี่ยกันก็คือการที่ทางการเกาหลีเหนือระเบิดถนนตัดเส้นทางที่เชื่อมกับเกาหลีใต้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมารวมทั้งรายงานก่อนหน้านี้ที่มีการทำลายและก็วางระเบิดถนนและทางรถไฟที่เชื่อมเกาหลีใต้เนี่ยแหละครับเป็นภาพ ที่มีการบันทึกเอาไว้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในเกาหลีเหนือนะครับนี่คือถนนที่เชื่อม ระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ครับ แน่นอนนะครับว่า ถ่ายมาจากฝั่งเกาหลีใต้ เป็นภาพที่ค่อนข้างเป็นประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าทหารเกาหลีเหนืออีกฝั่ง ใช้ผ้าที่น่าจะเป็นผ้าสแลนขึงกั้นเอาไว้ มีการนำยานพาหนะนำรถแบ็คโฮนำรถบรรทุกต่างๆมาน่าจะเป็นการติดตั้งระเบิดแล้วก็ทำการระเบิดแบบนี้แหละครับ ภาพที่เกิดจากกล้องเมื่อกี้ ถูกมองว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ทั้งในแง่นัยยะความหมายด้วยนะครับเพราะว่าถ้าสังเกตดูภาพเมื่อสักครู่ สิ่งที่อยู่เบื้องหน้าถนนที่ถูกระเบิดเนี่ยคือป้ายข้อความที่เขียนว่า goodbye นะครับ ก็คือเป็นถนนที่เชื่อมระหว่างเกาหลีใต้กับเกาหลีเหนือที่ทางการเกาหลีเหนือ ตัดสินใจระเบิดเส้นทางเชื่อมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับ ถนนเส้นนี้มีความยาวแค่ประมาณหกสิบเมตรนะครับแต่ว่าเป็นนัยยะสำคัญ เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ครับว่าต่อไปนี้เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ ตัดขาดกันแล้วนะ นี่คือ ความหมายระหว่างบรรทัดการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ของฝั่งเกาหลีเหนือนะครับสำนักข่าว เค ซี เอ็น เอ สื่อทางการเกาหลีเหนือระบุว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของการแยกขาดกันอย่างสิ้นเชิงระหว่างเหนือกับใต้ พร้อมทั้งย้ำว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่อาจเลี่ยงได้และเป็นการกระทำที่ถูกต้องชอบธรรมที่จะเรียกเกาหลีใต้ว่าเป็นชาติศัตรูจากสถานการณ์ความมั่นคงที่ร้ายแรงที่จะนำไปสู่การเกิดสงครามที่ไม่อาจคาดการณ์ได้ สื่อทางการเกาหลีเหนือยังระบุด้วยนะครับว่ากระทรวงกลาโหมเกาหลีเหนือจะมีมาตรการป้องกันพื้นที่ชายแดนเป็นการถาวร แต่ไม่ได้ระบุถึงรายละเอียดว่าจะเป็นมาตรการประเภทไหนหรือว่าจะทำอย่างไร สิ่งที่เกิดขึ้นและถือว่าไล่เลี่ยกับสิ่งที่การที่เกาหลีเหนือเพิ่งออกมาอ้าง ปรากฏว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมี การออกมาอ้างของฝั่งเกาหลีเหนือว่า มีนักเรียนชาวเกาหลีเหนือเข้าร่วมกองทัพเกาหลีเหนือมากถึง หนึ่งล้านสี่แสนคนนะ และก่อนหน้านั้นไปอีกก็ยังอ้างว่า เกาหลีใต้เนี่ยได้ส่งโดรนล้ำเข้ามาถึงกรุงเปียงยางเมืองหลวงของเกาหลีเหนือได้เลย ซึ่งเรื่องนี้ ดูจะเป็นเรื่องใหญ่อยู่นะครับเพราะว่าทางการเกาหลีเหนือระบุว่าฝ่ายเกาหลีใต้ได้ส่งโดรนเข้ามาแล้วโดรนนั้นเนี่ยก็ได้ปล่อยใบปลิวโฆษณาชวนเชื่อซึ่งเป็นเรื่องที่ทางการเกาหลีเหนือมองว่าเป็นการกระทำที่ยั่วยุสู่ความขัดแย้งที่ใช้อาวุธและอาจนำไปสู่สงครามได้ทางการเกาหลีเหนือระบุว่าเหตุโดรนนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาครับคิมโยจองน้องสาวผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือระบุว่าหากเกิดเหตุการณ์แย่ๆแบบนี้ขึ้นอีกมันจะถือว่าเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่ากวนทหารเกาหลีใต้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ แล้วก็มีการเผยแพร่ภาพนี้ครับเป็นภาพที่ทางการเกาหลีเหนือระบุว่าเป็นภาพหลักฐาน ว่ามีโดรนบินอยู่บนท้องฟ้า แล้วก็มีภาพที่ระบุว่าเป็นใบปลิวโฆษณาชวนเชื่อด้วย นี่ แต่ว่าเรื่องเหล่านี้ก็ยังมีข้อกังขาอยู่มากนะครับว่าเอ๊ะทางการเกาหลีใต้ออกมาอ้างแบบนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า โดรนของเกาหลีใต้ส่งไปที่เกาหลีเหนือจริงหรือไม่เนื่องจากฝ่ายเกาหลีใต้เนี่ย ก็มีท่าทีลักษณะที่แบ่งรับแบ่งสู้แต่ก็ประณาม การออกมากล่าวอ้างของเกาหลีเหนือแบบนี้เช่นกันโดยในตอนแรกเนี่ยฝ่ายเกาหลีใต้ออกมาปฏิเสธเลยนะครับว่าไม่ได้เอาโดรนบินโดรนเข้าไปในเกาหลีเหนือแต่ว่าในเวลาต่อมาหัวหน้าคณะเสนาธิการเกาหลีใต้ก็เลือกที่จะไม่ยอมรับหรือว่าปฏิเสธถึงข้อกล่าวหาของเกาหลีเหนือ หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตนะครับว่าถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีโดรนของเกาหลีใต้ บินเข้าไปยังเกาหลีเหนือแล้วก็ ปล่อยใบปลิวโฆษณาชวนเชื่อจริงเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่โดรนของรัฐบาลเกาหลีใต้ก็ได้นะแต่อาจจะเป็นโดรนของภาคเอกชนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาจจะเป็นโดรนที่ถูกส่งจากกลุ่มกิจกรรมที่รณรงค์ต่อต้านระบบการปกครองของเกาหลีเหนือซึ่งมีอยู่ในเกาหลีใต้แล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ในเกาหลีใต้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งที่ผ่านมาภาพที่เราจะเห็นอยู่ตลอดก็คือการที่กลุ่มกิจกรรมเหล่านี้ได้ส่งบอลลูนที่บรรจุใบปลิวโฆษณาชวนเชื่อข้ามแดนไปยังฝั่งเกาหลีเหนือ แต่ว่าครั้งนี้จะเป็นการพัฒนาแล้วก็ใช้โดรนแทนหรือเปล่า แต่ถึงอย่างนั้นผู้นำกลุ่มรณรงค์ที่สำคัญกลุ่มหนึ่งที่มีความเคลื่อนไหวก็คือ Free North Korea Movement Coalition ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มหลักที่เคลื่อนไหวมาโดยตลอดก็ออกมาปฏิเสธนะครับว่าพวกเขาไม่เคยส่งโดรนเข้าไปในเกาหลีเหนือนะ แต่ถึงอย่างนั้น ก็มีความเคลื่อนไหวออกมาจากเจ้าหน้าที่เกาหลีใต้สหรัฐแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับที่ออกมาพูดถึงการที่เกาหลีเหนืออ้างว่ามีโดรนจากเกาหลีใต้ลุกล้ำเข้าไปในเกาหลีเหนือผ่านการออกมาประณามถึงข้อกล่าวอ้างดังกล่าวเลยนะครับเป็นการประณามที่ส่งกลับไปยังเกาหลีเหนือ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ทำให้หลายคนตั้งคำถามมากขึ้นมากขึ้นทุกทีว่าเอ๊ะทำไมสถานการณ์ความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีถึงเกิดขึ้นในตอนนี้โดยเฉพาะท่าทีจากฝ่ายเกาหลีเหนือทั้งการประกาศให้เกาหลีใต้เป็นชาติศัตรูระเบิดถนนเชื่อมเกาหลีใต้หรือระบุว่าเกาหลีใต้ส่งโดรนข้ามมายังเกาหลีเหนือ ปรากฏว่าถ้ามองเรื่องนี้ในมุมการเมืองเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจอาจจะเป็นเรื่องการเมืองภายในเกาหลีเหนือด้วยนะครับนักวิเคราะห์ประเมินว่านี่อาจเป็นเรื่องการเมืองภายในครับเพราะทางการเกาหลีเหนือเองอาจกำลังต้องการแรงสนับสนุนจากภายในจึงจำเป็นที่จะต้องประกาศสร้างศัตรูร่วมกัน นั่นก็คือเกาหลีใต้นั่นเองแล้วก็พยายามฉายภาพให้เห็นว่าภัยคุกคามที่เกาหลีเหนือเผชิญกำลังขยายตัวมากยิ่งขึ้นศาสตราจารย์กังดงวาน ผู้เชี่ยวชาญด้านรัฐศาสตร์ของเกาหลีใต้ ยังชี้ด้วยนะครับว่าระบอบการปกครองของเกาหลีเหนือเป็นการเมืองที่อยู่ภายใต้ความกลัวและจำเป็นต้องมีศัตรูจากภายนอกอยู่ตลอดเวลาซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ความขัดแย้งก่อตัวมากขึ้นก็จะเป็นโอกาสที่ทางการเกาหลีเหนือจะใช้ข้ออ้างจากภายนอกในการเสริมสร้างความภักดี ให้คนในเกาหลีเหนือภักดีต่อระบอบการเมืองในเกาหลีเหนือมากขึ้นตามไปด้วยซึ่งเมื่อเป็นเช่นนี้สิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญประเมินตรงกันนะครับว่าถ้ามองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องการเมืองภายในของเกาหลีเหนือมาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นความเสี่ยงที่จะ เป็นความตึงเครียดที่จะบานปลาย เป็นความขัดแย้งใหญ่หรือว่าเป็นสงครามในคาบสมุทรเกาหลีถ้ามองจากสถานการณ์ตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญยังมองว่ายังอยู่ในระดับที่ต่ำอยู่นะครับเพราะว่าเป้าหมายที่แท้จริงของฝ่ายเกาหลีเหนือคือเรื่องการเมืองภายใน ยังไม่รวมถึงข้อสังเกตที่ตรงไปตรงมาว่า เอ๊ะตกลงถ้าเกิดสงครามจริงๆเนี่ย เกาหลีเหนือจะมีศักยภาพในการทำสงครามมากน้อยแค่ไหนรวมถึงคำถามที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เอ๊ะเกาหลีเหนือ จะกล้าใช้นิวเคลียร์โจมตีเกาหลีใต้ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันขนาดนั้นเลยหรือไม่ แต่ถึงอย่างนั้นก็ดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่เกาหลีใต้ยังไม่ประมาทนะครับเพราะล่าสุดในวันนี้ก็คือ สิบเจ็ด ตุลาเนี่ย เกาหลีใต้ได้หารือกับผู้แทนจากญี่ปุ่นครับเพื่อจับตาความเคลื่อนไหวของเกาหลีเหนือโดยการเจรจาครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากท่าทีในช่วงเวลาที่ผ่านมา ที่เกาหลีเหนือดูมีท่าทีที่แข็งกร้าวมากขึ้นรวมถึงยังเพิ่งเกิดขึ้นหลังจากที่เมื่อสองวันที่แล้วเกาหลีใต้ญี่ปุ่นแล้วก็สหรัฐแท็กทีมการประณามเกาหลีเหนืออย่างรุนแรงจากกรณีที่เรารายงานไปว่าเกาหลีเหนือได้อ้างว่ามีโดรนจากเกาหลีใต้ รุกล้ำเข้าไป ยังเกาหลีเหนือนะครับ นี่ก็ เป็นความเคลื่อนไหวสถานการณ์โลกสามจุดเปราะบางที่วันนี้เราเอามานำเสนอเต็มๆเลยนะครับ ซึ่งสะท้อนภาพภาพเดียวกันเลยครับ ว่าความขัดแย้งยังเกิดขึ้นทั่วโลกนี่ยังเป็นความกังวลเรื่องใหญ่ที่จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยไม่ทางตรงมากก็ทางอ้อมไม่มุมใดก็มุมหนึ่งอยู่ดีเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเพื่อประเมินสถานการณ์ไปข้างหน้าพร้อมกันนะครับนี่คือสิ่งที่ World Wide Life พยายามทำอยู่นะครับก็คือการที่นำข้อมูลข่าวสารมาเรียงให้เห็นรายละเอียดแล้วก็ชวนทุกคนจับประเด็นแล้วก็คิดภาพไปข้างหน้าพร้อมกันว่าจะเกิดเหตุการณ์ อะไรขึ้นมาบ้าง
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.